บันนี้วันที่6มิถุนายน2568เป็นวันที่37ที่ข้าพเจ้าพนิพนา้าขอถวายเสยงสวดสาธยายพระสวพขะรีและมณนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาและครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าทรงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคคารพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเถิด หนึ่งบทกระพารตัตนาตายอารหังสัมมาสัมพุทโธพระควาพุทธทั้งพระควันตังพิวาเทวีสวขาโตพระขวตาธรมโมธรรมังนมัสสามีสุปฏิปันโนพระขวตสาวกสังโคสังฆังนมามีสองบทบูชาพระพุทธีพินาศอารหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุโตทุเนหิธารมาโนธานีปารมีหิจจติสติยาวชีวัง อะหังพุทธังทำมังสังคังสารนาคาโตภูเชมิรัตนา,ตายางทำมังจารามิโสถินาสามวชุลนุสเทวดาสมันตาจักวานิชวันตระคชนตุเทวตาสะทม,มังมุลิราชาสาสุนันทาุสักขโมคฆังสักเคกามีเตลุเป็คิรีศิขาราตเตจันตวิเควิมาณิทิเปรัตเถจักขามีเตุวะน,นัคขัเนเคหวาทุหิเขเต คุมมาจายันตัเทวาชลทาลวิสเมัยยาขคันท่พน้าขา,ขา,ขาดิทันตาสันติเกี่ยงโอนิวาลาวจนะสาธุวเมสุนันโตธรรมมาโนการโวยัมพะธานตาธรรมมาโนการโวยัมพะธานตาธรรมมาโซนการโวยามพะทันตาสีบ่บทสวดปุพุพภาคนาการ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดใจเชนาคมพุทธังสรณังคัจฉามิธรรมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธรรมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ต ja ั้งแต่ยมพิภพถังสาระนังข้าชามีตั้งต่ยมพิธ e มังสารนังข้าชามีตัต so ่ยมปิสังขังสารนังข้าามีโอ้โหสวดสัจจะกี่อยางคาถานาทีเมืสารนังอันยังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนาสัจจวัชเชนัสุิเมหุตุสัพพทานาทีเมสารนังอันยมธรรมโมเมสาระนังวรังเอเตนาสัจจวัชเชนัสุิเมหุตุสัพพทา นาถิเมสาระนังอันยังสังโฆเมสาระนังวรังเอเตนาสัจวะเชนนาโสถิเมหนตุสพะธาเจตบสวติรัตนาปนามคาถาพุทธังนาเมรัตนาโพตัสริระจิตตังทำมังนาเมรัตนาโพตัสวิสุทธิสาราสามขังนาเมรัตนาโพตะสุสีระธิตทีเอตังนาเมติรตนารัตนาตยวะหังสัมมาสมโมสริตวัตุวิเศษสภูตังอัญโยยายุ ตคุณโยค่วะ,ปปะวสปวัตตมอสุมิตยามหิปิตะเทวะยะถาติทันเทเอกวินาติตะทิตะเรสัมสามาสัมภเวนะโลเกกาธาจิจจิเรนะจะปาตุภูตังคัมภีระยานวิสยามอาติทุทัสสัตถังวินยูหิปันติตะชะเนหิวิชนยโรปังโลกัมหิเกหิจิ กถาจุปรลปนียังเกสัจิสุทุวิธิตังคุณายาตานาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสตังมนสิสุทัปปะสาธฐานังปุญญาธิกานามะสมุตสมปุณณภูมัทุกขาปมุจจนามุขะชารานาขตานังโกชาระเหสสปรมังอสิโพชนเยยัง นิพพานศสัจจิกริยายุปะนิสตญาถังสัมมากิเลสมาโสธนสิทธิยาจะสาธุหีอัาทกสศเลหุประสวนียังปานิหิจาปีสารนังขามนียเมวะตัสมาหิตาุติรตนังสารนังขตามหะรงนดินที่วังขนะเนสุนามาสมานาปูเชมะจาปีสัสตังสุปสันจิตตา ตัฐาโนปริจริยาสทารตาจาปุญเยณตัถาโสกเตนะสุขีพเวมุเตเชนาสตัสสะจาสธาปิสวัตถิโหตุโยเจธาธรรม,มะวินัยยมหิปมาณภูโตโลกุตราทิสมโยนิยโยตสุพชฉังโลตัดโสปนิสัยยะจยยยะอายามปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปัสสาทะการ แปดนามการาสิทธิคาถาโยจักคุมาโมหาม,ะม,ะมะลาปะกะโทบสามังวพุทธโทธสุขโตว,วิมุตโตมรสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนตังวินย,ยังพุทธังวารันตาศีรสานานมามิโลกาชนาทาจวินายกันจาตันเตชภาาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตารายาจวินาสเมตุ ธรรมโมทโชโยวิยตาทัสสุหัสเซสิโลกาสวิสุทธิมักครังนิยานิโกธรรมมัทธาสัทรีสาตาวะโหสันติกกโรสุจินโนธรรมนังวรัน่ังศิรสานมามีโมหะปทาลังอุปสารตธาหังปันเตชะสเตชฉยสิทธิหุนโตสัพพนตรายจวิาณเมมโตสัมพัน สัทธัมมเสนสุขตานุโคโยโลกาสปาปูปกิเลสเชตตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจสวขาตธรรมังวิธิตังกะโรติสังฆวะรันตังเิรสานมามีพุทธานุพุทธังสมศรีละทิฐิงปันเตชะสาเตชะยสิทธิโหนตุสักพันตารายาจวิญาสเมโตกาวุตรนโมการอัฏฐกคคทา นะโมหรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหชิน oh ah ุนะโมอุตตมะธรรมมาสะสวะขาตัดเสวะเตนิธานะโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธสีละทิฏฐิโนนะโมโอมาตาญาตัสสัตตนาตายัสสัสสารุกังนะโมโอมกาติตัสสะตาสวัตุตายัสสปินะโมกาลปะพา เมนัวิัตชันตุปัทถาวานโมกรานุภาเวนะสวัติหนตุสัพพธาณโมการาสตเตชนวิทิมิโหมิเตชวาสิบบทสวนมหาสมัยสูตรเอวมเมสุตังเอกามสมัยยังภควาสเกสุวิหารติกาเประวาทุสมิงมหาวเนมหาตา ผิขุสังเขนัสอาทิงปันสมาเตยผีขูศตย์หิสภะเเหวารันเตหิกระดีจโลกะธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปริตาโหติภควันตังหาสนายผีขุสังหาจะอัตตาโคจะตุนังสุธาวาสกาอิกานังเทวานังเอตัสโหุสิยังโหภควาสเกสุบิอารติกะพิโลวาทุษมิง ມະຫາວັນເອມະຫາຕາຄີຄຸທັງເຄິບຕສຕພເຮາລທຕທຕາສໍຕາສຕສມປສາຕ สันติเกับเจกระขา้าภาเสยยมาเทยตโคตาเทวตาเสยธาปินามภาลวาปุริโสตมิจิสังวาภาหังาสาเรียภสาลิสังวาภาหังสมมิชยเอวะเมวสุทาวะเสสุเทเวสุตระหิตาภควาโตปุระโตปาตุระหังสุตโคตาเทวตาภควัตตังอภิวาสิตวเอกมันตังอังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสี

สันติปันติตาตียตัคโหอปราชีวตาภกวตสันติกีมังขาทั้งอภาสรชิตวะคีลังคีตวะปลิขังอินทคีลังโอหะจมมเมชาเตจารันติโสทาพิปลาจักภูมิตาสุธันตาสุสุนาคาตียตัคโหอัปราชีวตาภกวัตสันติกีมังคาทั้งอภาสรีเกจิพุทธะรานาขาสัยนัเตหเมชันตีอาพยภูมิบหายมันสังเทหังเทวกายงปริปุรสันติตียตัคโหภกวะ พิกุอามันเตสยโเยนีเขวาสัสุโลโกรธาตสุเทวตาสานิปิตาหติตทธาขตทาสนาเอิภูสังขาติเอพิเทพเขว์เฮสุนตีธรรมธานะอรันตัมาสมุทธาเตสัมปิกกวันตานังเอตารมาเยวะเทวตาสานิปิตาเฮสุสยทาปิมหังเอกรเยิเเววิสันตนาคตมาอรันตัมาสมุทธาเตสัมปิะควันตานัง

सिलो कम नु कसा भी या थपुम्मा तरह सिताईये सिताकीर खफड़ा हुई तत्ता समाई तब रोशी था तमना साथ उठा वी पसंद मनावी राबिनियों बंद थवे ततोवा तो मन साथा सावो केसा सनेरा तेरे व काय आवी को ते जा सुतवा फोथा ससासना के संपात रुग्या ना अमृतसार न था सना आपे के सतमा था कुशन सम अथ सत्रिस्ता एक के ससाना अमृतसान मत आपे के न तमा था कुशी था सफा कुताहुं तत्त सफा में पिंजा योवा कितवा न ततो आमन तयि ससासा ओ के ससने तत्ते थे ओ सयाबी कंताते विशाना तति ये वो हन कितवि

Molhamana pika mo piko na sa mitingwa na may sa mitaapat sa sta yaka na na tawm dinaw iiti man toyesi man tovan na van toyes sa sino molhamana pika mo piko na sa mitingwa na pinyo na sa tapa na payro ba sa kumpiro lahachang iko so ka sa mitingwa na pundubat sa dilang laacha tatatlo basa sa tikhan

tima rasarajaya asi <Sansionate> sopitawodah namaagi <Sansionate> di manmbiang rasatima rarajaya asi sotapitawodah namapalagi diauanging atau ki na ပါသိမေနဝိရောပခောကုဝေရောထရာတိသံသတာရเตမဟာရာဇသမန္တာเจတိသာသတ္တမနာသုဝနေကာဝိရောဝကဝေဒေသံမယာဝိနောသာကဝဝသနိကန္တသမယာကဝေဒွေနေဒွိဖု จวิพตโสจนท่นการมาเสทวกินทนตันีทานตุะกรโอปมานโยตเทวตัวโตจมาตลิติตเซโนจกันถ้โพนนโนราชาเชตโสภอาคูปันจะสกเจะวติมพโรสิิวัจสาเหตุจะเจราชานโนกันท้าฟาสาราชุปิโมทะมานาบิกาโมวิกุนั้บิดมนังะทาคูนัภาษานาขาวสาลาสัตว์ทกัณฐะบสัตวาอาคูปายาขายาปิยามุนัตตตาทัอาคู na kaya sa sinuwera man no na ako so kakasabitin ang yen na kalang siya sa saharan sa sakuwe haya sa te na ba sa pakati tra so panna sa abayan hata na kala na masi kema makasi puto sanha hiwayan na ka sa tamakang so putang อสุราสิตาภาต่อวาสวัสดิเศอษฐีที่มันตัวยักสัตว์นกาลพันชามหาพิกษุมาสุราธานเวลาสาวปจิตติสุจิตติทวาราทนมุติสาลสุตตาเปรุตานังนสภเพเวโรจนามกาสันนัยคิตวาเลิงเสนาราหูผัาทั่วปาขมวุสามโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติวะนังอาโวจเทวาปตะวิจเตโชวายโยตทาขมุวารุนอาวุลนัสเทวาโสโมจือสัชสหเมตตา गरुणा कहीं का कोठे वाया ससिनो तसे थे राजा कया सफ़ेना ना तो वन दिनो इति में तो चुट में तो वन वन तो या ससिनो माता माना अभी का मोंग पिको नंग समिति वन नंग वेटू जते वासले जत समा जत वे जमा चंद तो पनीषा जते वाचंद तमा को पुराकिता

โพภาะนิภาชิโนวาโดนาสธรรมมาจัดซ่าจนไรชกาสุรย่ราอาโควาโคาสุเบเรสิโนเตะทักายาสพเพนานต์วนนานีิทีมันโตชดมันโตนนตสัสโนมมาพุกกนะมิติมะนาสนามหสมานามาุสามนุสตาบกิตาปิุหูกาอาโคอาโคเนโนปทูกาทัคโคริโย सेवाये जलो हितवासी नो पारा खा महा पारा खा आखो सेवाया साथी नो लगे सा तो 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 सा सा थे राधा का सफेद ना समंत दिनो इस मंतो शिति मंतो वन मंतो ये साथी नो मोठ बना अभी कामों में कोना समितिंग ना सुखा करो वहाँ रुना आखो वे खासा और हाथ खाना कामों का आखो थे वावी सखना सता मता हर खजामी सकाते साथी नो तने อ้าวครับผู้ช่วยน้องโยริสาผู้ว่าเศรษฐกิจเกษตรดารากายาสภ์เพน่านั้นตัวสิโนที่มันโตชุดมันโตวันที่มันโตอย่างสัตว์สิโนหมดทั้งมาณีกามุที่คุณนั้นสมิติ์ติงวะนั้นเคมีอาดุษฎีอาหม่ากัตคัจจ์สัตว์สิโนสามีตะกาลามะเซธาชดีนะมะอาสาวนิมานาริโนอาคูวะท้าคูปะรานิมพิทารเกษตรดารากายาสภ์เพน่านั้นตัวสิโนที่มันโตชุดมันโตวันที่มันโตอย่างสัตว์สิโนหมดทั้งมาณีกามุที่คุณนั้ สทเแต่เทวนิายาสภเพนานาตวมจินนนามางวยนาขชุนเยตัตเจศริสสหบุชาติมากีลโอตินนาสวังทกเคมโอขตระนาคังอาจารย์ทวังิตาตสุพัมมาปรมาโตจะปไุตที่ตสหัสันนกุบรโรติโสจะโปาคสันติงวนัมสหสพัมมาโลกานามหาคัมมาปิติติวันโนชุตมันโตวิสมากายโยยัสสาชิโสตสิจาอาโค ปัจเจกวสวัสดิ์นทเทสัจมาจตวาข้าริโตปริวาลิโอเทสัเทวิกันเตนิเเทเวสัพหมกมาตเซนาภิกานิปันสกันหาสมาธิยัเอธขันหาธาปันธาธรักย์ณันธรมะทุโภสมันตาปริวาเรธมะโวมุจิโกจินังยติอาธมะเสนโอคันหาเสนา

ช้นี้ตาตีสิบเอ็ดบทสวดมังคลาสุตนังเสวนาจะพาลานางปันทิตานาจะเสวนาโกชาจะปูชนียานางเอตัมมังคลมุตตะมังปฏิลปะเทศาวาโส,าาสาจะปุเพจะกัตตปุญญาตาอัตตาสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตะมังพาหุสัจาจะสิปันจะวินโย,ยจะสุสิกิโตสุภาษิตาจะยาวาจะเอตัมมังคลมุตตะมัง มาตาปิโตปทานาโปตะทารัสสังฆะโหอนนะกลาจักกัมมันตาเอตัมมงคารมุตมาทานาจะธรรมาจรรยาจะกยาตะการนาจะสังฆะโหอนนะวัชานิกัมมานิเอตัมมาคารมุตมงอารติวิรติปปามาชปานาจะสัญญโมอปปมาโทจะธรรมเมสุเอตัมมาคารมุตมาคาราโวจะกนิวาโตจัสันตุที จะกตัญญูตากาเลนะธรรมะสวนาเอตมะขลามุตมะคันตีจะโสวาจะสละธรรมนานจะทัศนังเกเรณธรรมะสากชาเอตมะนัขลามุตมะตโปจอพมจริยัจะกิริยสัจานะทัศนังนิพพานาสัจฉิกิริยาใจตมะขลามุตมะพุทธสาโลกธรรมแหิจิหตุตังยัสรนะกัมปติอโสกัมวิราชังเขมังเอตมัง ขาลโมตมังเอตาสีสานิกตะวานะสัพพัทธธมปะปะราชิตาสัพพัทธธโสทิงขจันติตันตินสังมาขาลโมตมันติสิบสองวสุรตน่ปริ ยังคินชีวิตต่างอิทธวาหุรังวาสคเอสัวยานรัตน์บานิตังนะนรสวาอาธิตาาคเตนะยามบิดุเธอรัตน์บานิตังเอเตนะสัเจนะสวาติคนตุขยังวิราคังอมตังบานิตังยธาชคาสักยามุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสบายทเกิดชีธรรมบิธรรมเมยรัตน์บานิตังเอเตนะสัจเจนะสวาติหัวตุยามพุทธเสโธบริวานะยีสุจิสมาธิมานันตระกันยม้าหุสมาธินาเตนะสมุโนวิจติรามบิธรรมเมรัตน์บานิตัง ये देय न सत्य न स्वति यम तु तो ये बोखरा तथा तथा पसत तथा च तारे एतानि वानी होती ते तकिने यास पता सदा कायेते सुजिन्ना निमह फरानी रं पिसंखे ราตนบันตางเอเตนะสัจเจนะุ้วัสดีฮนุเยสโปยตตามนะสาสันเฮนนิคามนโอโคตราสนาิบตปติปัตตามาตามิทานธรรมุทานีิพูติยูชมาในธรรมบีังเกรตน้ำ่างเอเตนะสัจเจนะสุวัสีฮทุกีนังโบราณังนวังนติสัมภวังเวลาตาติตายะติเกวสวิงเตกีนะเพชาวเวโรนิชันทานิพันธิทีไรยะไรยมบดีพอดอิธรรมบีทังเขียวนาตโหนตุ 13บทสวดธรรมบทสหัสวอัตบบอตาหวเวชิตังเสยโยจายายาอิตาราปรชาอัตตาตันตันสะโปสะสนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนาคันทัพโหนามาโรสหัพรมุนาชิตังอปะชิตังกะยิราตถาโรปะสะฉันตุโนสิบสี่บทสวดเกสาพุตธสูตร Pasi tak mithang tena pakwata, shana ta pasata arahata sama sambute na eha tomhe ma anu sa wae parama paraya ma iti iraya ma pika ta pi ka sampatha ni nama taka he ma na ya ka he nama akara pariwi takhe nama เคทิเนชานัข <ess> ันติยามาพพารูปะตายมาสัมมโนโนคดูยะธาตุเมเฮอาตาอัตาณาวะชาเนยะธาอิเมธมมาโกศาลาอิเมธมมาสาวาช่าอิเมธมมาวิญโยขริตาอิเมธมมาสมัตตาสมารินาอหิตายะทุกขายาสังวัตันติอธาตุเมเฮปะชาเคยะธายะธาตุเม อัตตนาวะเชยนาชาในยาธาอิเมธรรมากุสลาริเมธรรมาอนวัชชาอิเมธรรมาวินโยปัสสะธาอิเมธรรมาสมตาสมารินนทายะสุขายะสังวัตัลเดอหะตุเมเหอุปสัมปัชชาวิหารยาทาเตสิบห้าบทสวดอุปนิยสสุนอุปนิยติชีวิตตั้งมาพมายชะโรปะนีตัสสะนะ สันติตานาเอตังพยังมาราเนเปขมาโนปุญญานิกยิราธาโสขาวหานิอุปนิยติชีวิตตม,มาปะมายังชรูปนี้ทัศนะสันติตานาเอตังพยังมาราเนเปขมาโนโลกามิสังปัชเหสันติเปโขโยท้า กายเยนะสังยะโมวาจายอุทาเจตสาตังตัสสะเปตัสสะทุกขายโหนติยังชีวามโนปะการติปุญญาังธรรมโมหะเวรักขติธรรมจาริงธรรมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนะทุกขติคัตติธรรมจารสัพเพสังขาราอนิจติยะธาปัญญายะปัสสติอัถนิพินทิทุเขเอสามโควิสุธิยาสเพสังขาราทุกขติ ยะธาปัญญายะาปัสติอัถฐานิพินทัติทุเขสัมคโควิสุทธิยาสัเพธมานะตาติยะธาปัญญายะปัสติอัฐานิพินทัติทุเขสัมคโควิสุทธิยาสิบหกบทสวดอปัน,นากะกชาดุอปัน,นากะกฐานนะเมเกทุติยังอาหุตักิกาเอตะธัญญยาเยมธาวิตังขันเหยยะอปันนากลาง พระหงเวสารานังยันติสัพพตานิวนานิจะอารามารุขะเจตายาณิมนุสสะพยาตจิตานิตังขโสสารานังเขมังเนตังสารมุตมังเนตังสารณะมาคัมมะสัพพทุขาปมุจติโยจะกพุทธาจะธรรมจะสังฆจะสารานังคตโตจาตาริอริยสจานิสมมาปัญญายาปัสสติทุกขังทุกขัสบุป,ปาทังทุกขัสสะ จะอติกรรมอริยจะอัตถังขิกังทุกขูปะสมะขามินาเอตังขโสสารนังเขมังเอตังสารนังมุตตังเอตังสารนามะขมัสสะพาจุขาปมุจเติสิบเจ็บสวดพัตเทกกะรตักขหา อาทิตยต่งนั้นว่าเขามียนานปฏิกังมแค่อนะคะตงังบุคคลไม่คว่ำคำนึงถึงสิ่งที่โลกลราไม่คว่ำมันวงังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาตวติตาม,มหินาทางอาปาตาจะอนาคตางังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นของลราไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปนัสสยโยธรรมมาตตาต,า,ต,า,ต,า,วา,ตา,าวิปัสสติอสศัยดังอาศังกุปังน้งนิธรรมโนภาลุเย กบุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนเงี้ยนไม่คลอนแคลในทมํมน,นั้นได้บุคคลนั้นพืงเจริญทานั้นหนึ่งเนืองให้ปรุงปรุงเธออาเชวากิจจะมาตับปังโกชัดยามระนังสุเวเพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละค่ะเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาฮิโนสังคารันเตน้มหาเสเนนามาจุนาเพราะว่าความผันผยนกับมาจุระผู้มีเสียนในนั้นย่อมไม่มีแข็เราทั้งหลายเอวังวิหารีมาตาปิงอโหราตามาตันทิตังตังเวพเทกระราเต,ติสันโตอาจิคเตมุนีเต คำวั้ผู้สรงบอกจำเรียบบุคคลผู้มีบังติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เจีิญขานทางกลางวันและกลางคืนนั้นแหล้วว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแล้วสิบแปบดบุสอยอภินาปัจเกตคณะปัสสาชราธรรมโมหิชารานาติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล้มพ้นความแก่เป็นไม่ได้พญาทีธรรมโมหิพญาทีอนาติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะลุกพ้น ความเจ็บ่ครไปไม่ได้มรณะทาโมหิมรณะอนาจิตาเรามีความตายเป็นธรรมนอาจะรงำเพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมเยหิมนาเไปหินนาาบาโววินาภาโว กาจะละเว้นเบ็ดต่ต risque, างก an, out, คือว่าจะต้องได้พระจากของเราของเจริญเจทั้งหลายทั้งปวงกามสโกุกรรมทายาทกรมโยนิกัรมพันธุกรรมตปฏิารนาและวมีกามิหอของมีกรมนพุ้ยผลมีกามิดเกิดมีกามิ้ติดตามมีกรมนที่เพื่ออาศัยยังกามังกรี่สันมีกามยานว่าบาระกังวะตัทายาภวิสัยมีราทอกกันไดไว้เป็นบุญเป็นบาปแล้วจะเป็นทายาคือว่าจะต้องได้รับผลของกรมนสไปให้วางอเหี้พผิดทางประเจิกิตตภาระทั้งหลายควรพิจาร ทุกขปัตตาจันิทุกข้าพยาปัตาจันนิพยาโสกปัตตาจันิุกั์ข้าพปายนกโนเัตตาจันนิทหกข์ข้าพยาทุกข์ปัตตาจันนิทุกข์ข้าพยาทุโตัตตาสัปนิทุกข์ขายาทานขัตตุจันทุกข์ข้รพรากขัตตุสัทาภข์ข้าพตาตุกัจปันตุเทวตาทตาส์ขพยททาพระปัตตาจันนิทกข์ข้จพยาทังอ์ันตานันนิทุกข์ข้รักขงันธาสันนโส ยี่สิบบุสวยเทวตาปฏิทานนะคะถาหันธรรมยังปฏิทานนะคะท้าโยคะนะมเสยยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปฆะเรโพธิคะเรติิงติิงตาธรรมะธานีนะภวันตุโภชิตาโสทิงกรโรเตถวิหารมันเรเทราจมะชานวกาจพิโวสารามิกา ทานปฏิโุปาสกาคามาจัเทสานิคมามอาจิศาลาสัพนาภูตาสุกิตาภวันตุเตชะลาภูชายิจิตอัมภะสัมภาวาสังเสทชาตาอัตตวปปาติกานิยานิสังธรรมวรังปติจเตศเพปิทุขัสสกัรโอนุสังขยัมท้าดุจิราสัตยธรรมโมธรรมมาธราชปุขาราสังโข호นตุสมะควาทายตาหิตายะาอัมเหราขันตุสัทธรรม สภพปิธรรมะจารินโวุทิมสัมปาปุนยยามาธรรมเมอรียปเวเริเตลย่งิบิบสวัวสัพพะปฏิาาาทานนะคะถาท่านธรรมยังปฏิาาาทานนะคะถาโยพนามะเสปุญญสิธานิกะตัสยานัตยานิกะตานิเมเตศสัจะพาคิโนโหตุสัตตานานตาปมานกาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีสวยแห่งบนที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดน,นี้และแห่งบนทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วเยปิยาคูณวันตาจะไม่หังมาตาปิตาทะโยทิฐาเมจะปะยะทิฐาวาอันเยมัชตะเวริโนคือช่เราได้เป็นที่รักผู้มีคุณมีมันดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาติดทันติโลกาสิงเตภุมมา จตุโยนิกาปัญเจกจะจตัวการาสัมสะดันตาภาวะภเวและมีเวนการตั้งอยู่ในโลกเกินในภูมิสามเกินในกำเนิดสีมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องที่อยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตังเยปฏิธานมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปะชาตินชานันติเทวาสเตสังนิเวทยุมสัตว์เราได้ทราบกันให้ห่วนบุญของข้าเจ้าแล้แลวขอสัตว์เราเนะจ้าอ,อุโมทันาเอยางเถิด ก็สัตว์เราดยังไม่ซ้าให้ส่วนบุญของข้าเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแกสัตว์เหล่านั้นมยาทินานาปุญญานางอนุมโมทนาเหตุนาชาเพัตาสะทาหนตุอเวราสุขะชีวิโนเขมมะปะทันจะปะโ,โปตุเตสาสาสิชังชะตังสุภาเพราะเหตุคืออนุมโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่างมีเวรอยู่เป็น,นทุกข์เสมอเธอและจงถึงท่านเกษมเธอ ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิดเอานุภาพแห่งสัจจะที่ถ่ายอนุภาพแห่งความเพียรและนิสงแห่งการบูชาพาระรัตนาตราัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริและพระคาถาเหล่า,านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พระเจ้าทุกทัยทปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญธรรมธรรมวิริยธรรมธรรมขอเทพทเทวดทาทั้งหลายโปรด,ดนุโมทนาในการสาวดสาธยายบทและธรรมเหล่านี้ วัื่หนุโมทนาแล้วได้โปรดอําเนยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระก,กลิ่งภัยริพินาโดยมุิลีสมเด็จพระยาณสังวรวัดเบลวนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สร้สิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้งนางในอนาคตขอจงเตรียมด้วยรูปแห่งพระประเดีดและคำมงคลในพะคดาต่างๆขอจบสำเนียสักดิ์สิสทธิ์กับการเชิญ